วันนี้ต้มมาม่าครับ ต้มมาม่านะ ใส่ ใส่ไข่ไปนะ ใส่แคบหมู ใส่ปลาป๋อง ใส่ไข่ด้วย ดูแมวกินแคบหมู <laughs> ยำแกบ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 อยู่ กูแซ่บหลาย คนเมื่อวานนี่เอากับข้าวโรงเรียนให้กินมันมากินไหมมันมากินในข้าวเซเว่นกับพี่แม่ง
เออเนาะ <laughs> มันเลือกกินที่ไหนเนี่ย
เออ
มันได้กินถึกๆมันเนี่ย แมวเลยเอาเดี๋ยวซื้อของอย่างวะ
มาญาติกินข้าวเซเว่นนะพี่ ข้าวโรงเรียนกวางเต็มมากิน
อืม
อ่ะ เนี่ย แคบหมู พอแต่คนยำเนาะ พอแล้วนะ
แกคนหย่ำหางหารถห้องหารถ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว หมดโควต้า ฟังเสียงมันยำ
อายอายกล้อง
แล้วปลาปองใส่เลย แล้วก็ยียีมันแตกๆนะ เดี๋ยวแคบหมูใส่น้ำ มาใส่น้ำปลาร้าบ่
ฮะ
มาใส่น้ำปลาร้าบ่
ไม่เหมือนเมื่อคืนครับ ผัดน้ำปลาร้า
อืม
เหมือนกับขนมจีนใส่น้ำน้ำยาลาวเลย น้ำยาปลาร้าเลย นี่ครับ อาหารจานเด็ดสำหรับชีวิตทหาร อันนี้คือเมนูหลักครับ
ต้มมาม่าไส่ปลากระป๋อง ไส่แคปหมู
ไม่มีโอกาสได้กินพิซซ่าเลยครับ
เรื่องมาม่าไว้ใจเรา เราชำนาญอยู่แล้ว เอาปิดได้เอาเส้นปิดเส้นปิดนะ
ฮะ
เออเส้นปิดแคบหมูไว้ไม่ใช่ออน โอเคปิดไฟเลย ยก ยกกระทะไปห่างเลยปะ
ฮะ
นึกว่าสิไปนอน นอนเลยก็ได้เด้อ ฉันง่วงนอนมา
เอาถึงน้ำแล้วเนาะ
กับข้าวเขาเสร็จแล้วหรือ
ฮะ
กับข้าวเฮ็ดเสร็จแล้วบ่
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ปลากระป๋อง
เขากินก้อน แล้วผม
เลยเลย ผัดมาม่า
อะไร
ปลากระป๋อง
ท่านหัวเราะแตกงงๆเนี่ย ประกอบปืนแย่งกันปะ ผมเล่นเมตรปืนก่อนได้มึงหนึ่ง เฮ้ยน้ำเดือดดูดูดู
เฮ็ดเลย เนี่ย เฮ็ดแล้ว
ยัง ไอ้เลาะไอ้ต่อ ปืนเก้าสาม เดี๋ยวปืนนั่นแหละ
ตอนใหญ่วางกล่องก่อน
เวรนี่เวรอันใดที่ได้เคยทำ ต้องทนรักกรรมทำกรรมใดมา นอนตื่นนอนตอนเช้าหุงข้าวหาปลา สบายนักหนานั้นคือเมียเรา ลูกเต้าเจ้าก็ไม่สนชอบบนดาว่าแต่เราบนดาสีเศร้าจนเรารำคาญ เมีย นางเมียนี่เอ้ยไม่เคยทำงาน งานเรือนงานบ้านนั้นไม่เคยมี ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี่ อะไรก็กูนี่ นางเมียคนดีนั่งกินนอนกิน อยากไปถือศีลให้สิ้นเวรกรรม เวรนี่เวรอันใดที่ได้เคยทำ ต้องทนรักกรรมทำกรรมใดมา นอนตื่นนอนตอนเช้าหุงข้าวหาปลา สบายนักหนานั้นคือเมียเรา ลูกเต้าเจ้าก็ไม่สนชอบบนด่าว่าแต่เราบนด่าสีเศร้าจนเรารำคาญ เมีย นางเมียนี่เอ้ยไม่เคยทำงาน งานเรือนงานบ้านนั้นไม่เคยมี ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี่ อะไรก็กูนี่ นางเมียคนดีนั่งกินนอนกิน อยากไปถือศีลให้สิ้นเวรกรรม เฮลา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  ลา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  เฮ ลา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  ลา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 
ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดงานถึง
จานที่สาม เขาเสร็จตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ผมว่าหมูตั้งไปกินข้าวมาแล้ว
ผมจะกินแคบหมูจานนี้
อืม แล้วนึกว่าไอ้ปินไปกินมาแล้วไหม
ข้าวเช้า
ขอข้าวเช้าเหรอ
ข้าวเช้าข้าวเช้าไปกินนะ
อาม่านี่ไม่ใส่ปลาร้า
ครับ ผมก็จ่ากินให้ยิ้มก่อนแล้วผมก็กินที่จ่ากินเหลือ
จานที่สามแล้วนี่
เอาจ่าใจจ่าต้องใจนี่ด้วยนะ
ใส่แล้ว
กินอร่อยเนาะ
อืมมันเหนียวนี่
เดี๋ยวผมไปกินด้วยจ้า ผมกินเสร็จหลังเพื่อนแต่ผมล้างกระตักให้นะ
จังกระทะผัดปลาร้าเมื่อคืนนี้ด้วยนะ วางอยู่ด้วย
อ๋ออยู่นู่นเหรอยังไม่ล้างที่เหรอ
โอ้ย อืม
เอากินนะเนื้อหมูเนี่ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
กินสองสองจานแล้วดิ
ไม่เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
อิ่มเลยดิ
จานสามจานแล้ว
กินได้อิ่มก่อน เดี๋ยวกลับไปบ้านไม่จะได้กินแล้วแบบนี้ เพราะที่บ้านไม่มีแบบนี้
นี่ครับสี่ห่อครับอิ่มจวดหน้าครับ
โอ้
สี่ห่อหนึ่งป๋อง
โอ้จ่าตายทดคนดู
สองฟอง
โอ้พระเจ้าไม่จ่าไม่บอก
เลย
ก็ทำเสร็จแล้ว
พูดเหรอ
อืม
เสร็จแล้ว
กินหัวเราะอะไรกัน
อ๋อกูเต้น
ทำไม
น้ำมันนะน้ำมันน้ำมันตำปืนนะ
ยังไง
มันเหมือนน้ำปลาต้มใช่ไหมแล้วเราหลอกให้แกกิน
มันน้ำอะไร
น้ำปลาต้มว่าเต้นกินไหม แล้วแกบอกว่าไม่กินแล้วทีนี้หมูจัวว่าก็ไม่กินก็ออกกลับมาแล้วทีนี้แกตามมากิน หัวเราะกันทีนี้
มันน้ำปืนนะ
อืม
เออ
ดี จังจังเบรกได้ก่อน
นับรุ่นกันแบบ
มึงมากี่วันมึงจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ทันแล้ววิน
เฮ้ย
ขึ้นกันขึ้นกัน
เขากินข้าว
บอกเองบานนับกระสุนยัง
ครับแล้ว
ครบไหมแต่ละคน ผมขาดอันนึงตั้งแต่นู้น
อืม ผมขาดไปตั้งแต่นู้นนะ
อืม ว่าหมูให้ไอ้ ไอ้อะไรไอ้แบน เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ยุบไอ้ยุบ มันขาดไปลูกนึง
ลูกเดียว
มันกวนได้พุ่งหลังพันยุก
เอออิ่มอิ่มอิ่ม
กูเอ็นดูมันด้วยไหนๆก็จะจากกันนะ
เอาเลยครับ
กลับบ้านไปคิดถึงผัดมาม่าจ่าบ้างนะ
ครับ แต่ไม่ใส่น้ำปลาร้านะ
ไม่ได้กินหรอกอย่างเงี้ยบ้านไปบ้านจ่าบ้าน
เนี่ยผมบอกแล้วผมกลับไปบ้านผมไม่ได้กินเนื้อแบบนี้ เพราะที่บ้านอะมัน ไม่มีแบบนี้
ไม่ได้กินอยู่ค่ายทหารนี่แหละ ผัดมาม่าไส่ปลากระป๋อง
เดี๋ยวเราไปล้างมัน
โอเค
สุดท้าย
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยว ขอบคุณครับ